ครับกราบสวัสดีอ่า พี่น้องปองปายทั้งหลายครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮา พาโชค เอามื้อนี้มาเบิ่งทางแม่ไร่เพิ่นได้เอาเครื่องปั่นไฟมาถวายทางวัดดงนาเพลินครับ อ่าพี่น้องติดตามกันเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ทังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังคันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุภันเต
ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสมทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต
จ่ายจ่ายได้จ่าย จำน้ำรุ่นรุ่นเลย ได้ยก ได้ยกคนว่าถ้าว่าถวายท่าน ไล่
พี่น้องว่าไล่
ไม่เน็ตบ่มีดิ
เล็กน้อยอาจารย์เพิ่นก็สิติดไฟแล้วครับพี่น้อง
ยูทูบ จังสิแกนติ
อืม
ติดไวไฟให้พร้อม
หาบัตร
ติดไวไฟให้พร้อม
ไปไป
แม่แม่แม่นวลก็เว้าคือคือ YouTube จังสิแกน
พร้อม
แสดงว่าใส่ใจ
เตรียมตัวถวายท่านเด้อ
หาพี่น้อง
อ่าว่านะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังพันเต
มายังพันเต
เสนาสนานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ เสนาสนานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เสนาสนะ หรือเครื่อง คูโบต้า อาที เพื่อเอาไว้ที่อารามแห่งนี้ เพื่อความรุ่งเรือง เพื่อความ เพื่อความถาวร แห่งพระศาสนาต่อไป ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องคูโบต้าอาที พร้อมด้วย ตู้ปฏิบัติธรรม ขอให้ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องคูโบต้าของ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความสุข และความเจริญ ความรุ่งเรือง ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ส่งไปให้เกษมใส่เฮาพ่อขึ้นมา อืม เครื่องปั่นไฟคูโบต้า
ดีใจคักว่าซั่น
เครื่องปั่นไฟคูโบต้าหมายเลข เลขเจ็ดสามห้า
หมายเลข
เดิน
ว่าต่อไปท่านเลขของว่านี่กับ หลังคา
เออ
คาสลา
เป็นความเจริญรุ่งเรืองเนาะ
แตก
เป็นของ
เปลี่ยนให้จ้ะ
วัดเป็นที่ตั้งศาสนาที่เพิ่นว่านะอันนี้เป็นที่ตั้งศาสนา พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นผู้เผยแผ่ศาสนา เออญาติโยมทั้งหลายกับผู้เป็นผู้รับศาสนาไปต่อพระสงฆ์ เออจะนำไปเผยแผ่ให้กัน
ว่าอยากพูดบ่
เออ ร่วมกัน
ว่าอยากพูดให้พระ
ตามในศาลาเด้อ นั่งอยู่นั่งแกงไว้อยู่บ่
ครับบัดนี้ก็ อ่า
ยูทูบแอฟซีแอดมินเฮามาไล่ชุด
ทาง อ่าแม่ไล่เพิ่นได้ นำเครื่องปั่นไฟนะครับมา
มาไล่ของ นั่นล่ะปู่ฤาษีเฮาร่วมกัน
ถวายทางวัดดงนาเพลินก็ถวายไปเรียบร้อยแล้ว
อืมเข้าใน ศาลาสู่ผู้สู่คน
ครับพร้อมทั้ง
อืม
อ่าญาติโยมที่
เออเข้าไปในต้นไม้ใหญ่เด้อ
อ่า ได้เข้ามาซอยกันครับตู้สวดอภิธรรมตู้อภิธรรม
เออเพิ่นว่าเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ว่าซั่นเออ
อ่าพร้อมทั้งกระปัด
เออ เออ อืมเดี๋ยวค่อยตาม
หนังสือ อภิธรรมใส่ตู้
เออเพิ่นพาไปเฮาก็ไป
อ่าก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว
เออ
<coughs> สำหรับ อ่าพี่น้องเด้อ
เอออุปกปติ เอติตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะสเมสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรา โยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังโพธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ ตถาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรา คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เอาได้แล้วก็พากันติดตั้งแล้วครับบาดนี้ อ่าติดตั้งอยู่ในวัดเฮานี่ ครับนี่ก็คือทางหน้าอุโบสถเก่า <coughs> อ่าปู ปูเสือ อ่าแล้วก็ ปูใหญ่เฮานั่งอยู่นี่ครับ อ่า อันนี้ก็คือปูไผ่ นี่คือปูไผ่ครับปูไผ่ ผู้เพิ่นเขาทรงดีๆนี่แหละปูไผ่เฮา อ่ะครับทาง <coughs> ปู่ใหญ่ฮะ เดี๋ยวสิพาไปซองอยู่ทางต้นตะเคียน อ่าแม่สมรย่าสมร ถ้าเทียพอตัวเลขพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งกันครับ แบบนี้เป็นทางเขา ต้นตะเคียนแม่ย่าสมรครับ แม่ย่าเอ้ย เอาเลขสวยๆงามให้ทาง เอฟ ซี ในแม่ย่าเอ้ย ครับแม่ย่าสมรต้นตะเคียนใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งตัวเลขไปได้ขึ้นให้พี่น้องเฮาเด้อแม่ย่าเอ้ย แต่นอถูกเทียนก็ไฟก็บ่มี ติดมาเนาะอย่า เริ่ม มา สองกล่องช่องพันห้าสี่ ให้ยานี่บันดาลตัวเลขที่ เอฟ ซี เด้อแม่ย่าเด้อสาธุ พี่น้องเบิ่งเด้อ เป็นเลขตัวใดก็ได้เนาะ ตัวใดย่า เอาเลขสามหางงามย่า พี่น้อง เอฟ ซี ครับเห็นตัวเลขกันนี่เราเด้อย่าเพิ่นให้แล้ว ย่าเพิ่นให้แล้วครับด้านซ้ายของจอแล้วย่าเพิ่นย่าเพิ่นให้แล้วครับพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งกันเอาครับ ว่าเป็นตัวเลขตัวใด อ่ะ <coughs> ตัวนี้ก็ขอจบคลิปในช่วงนี้แหละครับพี่น้องเนาะเอาตัวใดเบิ่งกันเอาเรื่องของยา อ่าตะเคียนสมอน อ่ะพี่น้องก็ขอพี่น้องโชคดีครับ อ่าโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งกันสุผู้สุคน อ่าติดตามครับพรุ่งนี้ติดตามทางช่องบ้านเฮาเก้าสี่บ้านเฮาพาโชคยายอ้อยพารวยอ่าติดตามกันที่อ่าหลักกิโลเฮียนหลักกิโลผีสิงกันมื้ออื่นในช่วงเย็นๆนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายอ่าเดี๋ยวติดตามกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ